NETJJ เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้เป็นความประทับใจมากๆเลยสำหรับการร่วมงานครั้งแรกกับน้องทั้งสองคนนะคะ
ครับ
ก็แฟนคลับหน้าใหม่นะคะ แล้วก็ยังมีแฟนคลับของ IN2IT ที่ตามมาที่นี่ด้วย น้องทั้งสองคนวันนี้ นั่งอยู่ข้างล่าง ก็ยังแอบปลื้มแอบเล่นเกมไปในตัวทายด้วยนะว่าสัตว์เป็นประเภทไหน
โอ้ย อ๋อ โอเค
<laughs> เราทายไม่ถูก
หายไม่ถูก
<laughs> ก็ยินดีด้วยนะคะกับความสำเร็จที่ค่อยๆเติบโตขึ้นไปของน้อง แล้วก็กิจกรรม activity มากมายที่ทำร่วมกับใช้ผลิตภัณฑ์ IN2IT ด้วยค่ะ
วันนี้ ผลิตภัณฑ์ที่เราเปิดตัวเป็นยังไงบ้างคะ
ดีผลตอบรับดีเพราะว่า เรื่องแรกเลยที่เลือกน้องผิวเขา glow ผิวเขาสวยขึ้น หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ Primer IN2IT เพราะว่าอะไรเรารู้ว่าเขาออกกิจกรรมบ่อย
เดี๋ยว ครับ
หน้าเขาต้องสู้แสงต้องวาวแล้วดูดีอยู่ตลอด การคุมมันในกิจกรรมที่ทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วประทับใจ IN2IT ยังไงบ้างอยากจะถามสัมภาษณ์เลย
อุ๊ยแต่ว่าเอาจริงๆผมรู้สึกว่า IN2IT อะเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าตัว
ค่ะ
Product กับตัวเป็นคนชอบเรื่องของ Packaging ครับแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
Packaging มันทันสมัยแล้วก็แบบว่าทำให้แบบว่า
ค่ะ
สำหรับเด็กรุ่นใหม่แบบผมเป็นเด็ก Gen Z อย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจครับ
ค่ะ อุ้ย Gen Z แล้วเหรอ
ใช่
<laughs> ก็ใช่ค่ะอันนี้ถูกต้องเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับผมส่วนผมก็คือรู้สึกว่าคือจริงๆส่วนตัวเป็นคนแต่งหน้าบ่อยด้วยครับผมแต่ว่าเวลาออกงานแล้วทีนี้รู้สึกว่า
อ่า ค่ะ
primer อย่างเช่นวันนี้คือเปิดตัว product ใหม่นะครับผมก็เป็น
อ่า
primer glow up ใช่ครับผมก็รู้สึกว่าคือ
โกล ค่ะ
primer บางคนอาจจะแบบคิดว่าไม่สำคัญแต่ผมรู้สึกว่าการได้ใช้
อ่า
primer มันทำให้หน้าเรียบเนียนขึ้นแล้วก็เล่นแสงเงาขึ้นครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นเทรนด์เหมือนกับ
ค่ะ เล่นแสงใช่ใช่
glow ด้วย
ค่ะอยากจะเพิ่มเติมนิดนึงว่ารุ่น
ใช่ครับ
Primer Glow เนี่ยนะคะมีสารกันแดด SPF 25 ด้วยซึ่งอันเนี้ยออกแดดก็สบายใจได้ว่าเรื่องของการปกป้องผิวนะคะแล้วก็ใครที่ไม่ได้ออกแดดแล้วนั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศเราก็มีการป้องกัน
อืม ครับ
blue light ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเทียบกับ
อืม
รุ่น matte เนี่ยจะทาแล้วผิว matte แต่พอจะไม่มีกันแดดเยอะเท่ากับรุ่น Glow นะคะก็อยากจะฝาก น้องๆได้ใช้แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ต่อด้วยแล้ว
ใช่
อุ๊ย
ก็
ก็
ดีมากครับผม
ฝากทุกคนใช่ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ
เชิญชวนแบบว่าลูกค้า ซื้อผลิตภัณฑ์
อ่าฝากน้องพูดดีกว่า
ครับผมได้เลยครับผมยังไงก็
ฝากน้องพูดแทนค่ะ
จริงๆจะบอกว่าคืออยากให้ทุกใครที่ยังไม่เคยลองใช้ของ IN2IT นะครับผมก็อยากให้มาลองใช้นะครับผมแล้วก็เพราะว่าจริงๆเราก็แต่งหน้าบ่อยมากแต่งหน้าทุกวันครับผมก็รู้สึกว่าอยากให้ลองเป็นตัว primer ที่เปิดตัวใหม่เป็น product ใหม่ครับผมเพราะว่าจริงๆมันจะติดทนมากขึ้นแล้วก็ความเรียบเนียนก็คือจะปกปิดมากขึ้นครับผมใช่ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจลองนะครับแต่ถ้าใครที่ลองใช้แล้วก็สามารถบอกต่อได้นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับผมที่สำคัญนะครับซื้อได้ที่
ค่ะ
EVEANDBOY ด้วยครับ
อืมค่ะ
ใช่ครับผมถ้าใครอยากหน้าเล่นแสงนะครับก็แนะนำเป็นตัว Product ใหม่เลยตัว Glow นะครับ ใช่ก็อยากให้ทุกคนมาลองนะครับก็อย่างที่พี่เนทบอกเลยที่ EVEANDBOY ทุกสาขาครับผม
ค และนอกจากนี้แล้วนะคะ อยากจะฝากสุดท้ายที่สุดว่าผลิตภัณฑ์ IN2IT ไม่ได้แค่จำหน่ายในประเทศไทยนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะคะ
อืม
ทางสปป.ลาว เมียนมาหรือว่าไปทางตะวันออกกลาง ไปทางโอมาน อิรักนะยัง
อืม
เราส่งออกไปในหลายประเทศทั่วโลกนะคะ ก็อยากจะฝาก IN2IT ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ รัก IN2IT น้อยๆแต่รัก IN2IT นานๆนะคะ เหมือนกับรักน้องทั้งสองคน
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากๆเลย